สำหรับงานท่อนะคะ หลายๆ คนคงจะทราบกันอยู่แล้วว่า การจะเจาะท่อหรือตัดท่อให้ได้รูปแบบที่สวยงามนะคะ แล้วมีความแม่นยำเนี่ยมันไม่ได้ทำได้ง่าย ๆ และค่อนข้างเสียเวลาค่ะ วันนี้ค่ะ ZENSTEEL นะคะ เราให้บริการทั้งตัดทั้งเจาะนะคะ ในรูปแบบที่มีความแม่นยำทันสมัย ไม่ต้องเสียเศษเยอะด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาการทำงานเยอะเลยนะคะ และวันนี้อยากจะให้ดูตัวอย่างการตัดท่อของเรานะคะ ไปดูกันเลยค่ะสำหรับท่อที่กำลังตัดอยู่เนี่ยนะคะ จะเรียกว่าเป็นท่อก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาคือตัว C ค่ะ ใช้เป็นตัวโครงสร้างของเหล็กหลังคาค่ะ เมื่อนำไปใช้แล้วนะคะ งานที่ออกมาเนี่ยก็จะดูคล้ายๆกับเป็นงานโซล่า solar beam ค่ะ เป็นงานโชว์โครงสร้างนะคะ มันก็จะทำให้ตัว โครงเนี่ยมีน้ำหนักที่เบาลง เพราะว่าเราได้เจาะตัวเนื้อเหล็กนะคะ ออกไปก็ยังคงไว้ซึ่งความแข็งแรงของเนื้อเหล็กอยู่นะคะ เพราะว่างานโครงสร้างเนี่ยเราจะต้องคำนวณความแข็งแรงด้วยให้มันเข้าคู่กันกับการใช้งาน เพราะเราจะต้องคิดว่าถ้าเราจะเอาไปใช้ในงานโครงสร้างเนี่ยแม้ว่าเราจะลดน้ำหนักลงไป แต่เรายังต้องคงไว้ซึ่งความแข็งแรงค่ะ สำหรับคนที่มีไอเดียการทำงาน หรือเป็นโครงสร้างที่ต้องการนำไปใช้งานจริง แต่มีความเป็นอัตลักษณ์ของคุณเอง สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกับเรา และให้เราได้ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับงานของคุณนะคะ เราสามารถที่จะตอบโจทย์การทำงานในทุกๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นโลหะ หรือจะเป็นเหล็กรูปพรรณก็ตามนะคะทำได้หมดค่ะตั้งแต่เหล็กดำนะคะ เหล็กกัลวาไนซ์หรือสแตนเลสเราก็มีให้บริการนะคะที่ ZENSTEEL ค่ะ